นี่คือเนื้อหารองที่เมื่อกี้เกริ่นตอนเนื้อหาหลักไว้
เนื้อหารองคือ อ่า
คือความจริงผมบอกไปแล้วล่ะว่าผมอ่ะเจอพี่นิกเพราะว่าแมนยู
งั้นผมจะถามพี่นิกเลยพี่นิกเชียร์แมนยูมากี่ปีละ
อ่ะ
นานแล้วเนาะ
นาน
เออเออไม่ได้นับปีอะ
ไม่นับอีกนักบอลคน
เพราะ
มัธยม
ที่ชอบมากๆเลยคนแรกยุคนั้นต้องเบคแฮมปะ
อ่า
ยุคนั้นก็เบคแฮมอยู่แล้ว
อ่าโอเค
ต้องเบคแฮมใช่ไหมเออ
เออ
โอเคไม่งั้นก็เราก็อยู่ในเขาเรียกว่าระยะห่างไม่ได้ห่างกันมาก
หลัง
อาจจะไม่ได้ห่างกันมากคือต้องรู้ว่าสมัย
<laughs>
อ่าฮะ
ก่อนเนี่ย มันไม่ได้หาดูบอลสดง่ายๆนะ
ถูกต้อง
ใช่
เออทุกคนก็คือก็ต้องอ่านตามสื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอดูแบบเขาตัดบอลมาแล้วก็ดูในข่าวทีวีข่าวแค่นั้นอะ
อืม
ครับ
มันไม่ได้มาก
นานๆทีก็จะมีถ่ายทอดสด
อือฮึ
ใช่
นานๆทีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่าใช่
อ่ะแล้วเชียร์บอลมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเลิกเชียร์ยัง
แป๊บหนึ่งนะคำถามนี้มันดู
ไม่
เฮียจังเลยอะ
มันเพราะมันคือใครเชียร์แมนยูตอนนี้เนี่ยต้องมีทั้ง
อ่ะ
ใจมีทั้งอะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ่ะ
เออ
ก่อนเดี๋ยวก่อนถึงไอ้อย่างนี้ once red always red นะเออ
<laughs> ใช่
อืม
แดงแล้วแดงเลย
แดงแล้วแดงเลย
ได้เลย
เอออารมณ์นั้นอะก็ยังดูอย่างต่อเนื่องแหละเพียงแต่
ครับ
อืม
ว่าปากมันไม่ได้เก่งเท่าเดิมแล้วแค่นั้น
<laughs> เสียงก็จะค่อยๆหน่อย
เอง เออมันก็จะเบา
เออ
หน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็คือต้องบอกว่าความเป็นแบบดูบอลในสมัยเราอะสมัยเราเอ้ยไม่รู้ขอรวบๆเลยแล้วกันนะ
มันจะไม่เหมือนปีที่แล้ว ครับ
เออ
คะสมัยเราเนี่ยก็คือมันค่อนข้างถากถางกันรุนแรงเนาะ
เออเออ
เออ
ใช่
เออ
คือซึ่งมันจะแตกต่างจาก generation ใหม่ๆที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยให้อภัยแบบ
อ่าฮะ อืม
อ่า
ฟังเออเนื้อออกปะเราไม่ควรจะบูลลี่กันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เขามีวาไรตี้
ความผิดพลาดเออเขาวาไรตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังคือยังแบบ
อ่าโอเค
อย่าให้ชนะนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะว่าถ้าชนะปุ๊บเจอชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เอ อจะล้อไปเรื่อยๆมันเป็นความสนุกเนาะ
เออมันก็ยังเป็น
อืม
เออ
entertainment ของเราก็คือแบบหลังเกมอ่ะเออว่ามันจะ
อ่าฮะ
เออ
ต้องปิด Facebook ไม่ว่าวันนี้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นอ่ะ
เออ อ่า ขออะไรนะแบบอารมณ์ประมาณเก่งหลังเกมอ่ะ
เ
เออ
เออเก่ง
ออ
ใช่
นี่ไม่ใช่เก่งหมายถึงตัวนักบอลเก่งนะ
นาง
เออ
ปากเก่ง
ปากปาก
เออพี่นิกเอาสะใจ
เนี่ย
เอออารมณ์นั้น
พี่นิกเคย ไปดูบอลที่สนามไหมไปดูโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเงี้ย
เคยไปเคยไปใช่ค่ะเคยไปแล้วไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวด้วย
อืมเป็น
เหรอ
แล้วก็ไปดูด้วย
ด
แต่
ู
อืม
ยัง
เจอใครฮะตอนนั้น
ก็จริงๆแผนปีที่แล้วเนี่ยก็จะไปตอนปลายปีก็
อ่าฮะ
miss ไปก็คิดว่าน่าจะไปดูปีนี้
อืม แมตช์ที่ไปแมตช์แรกพี่จำได้ไหมพอจำได้ลางๆไหมผมเข้าใจว่าพี่
อืม
อืมน่าจะเป็นแบบเป็นแมตช์เล็กอะเป็นแมตช์เล็กแล้วก็แข่งที่โอลด์แทฟฟอร์ดน่า
เดินทางเยอะแหละ อืม
อือฮึ
จำไม่ได้ว่า
ซื้อตั๋วหน้างานเลยเหรอหรือว่า
ไม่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 ให้คนหาตัวไว้ใช่หาตัวไว้
มีคนฟังอ่า
โอเค
นี่แฟนบอลดีว่ะ
อ่ะ ก็แฟนบอลไงใช่ไง
อ่า
เออดูกับอะไร
หนัก
เดี๋ยวก่อนแมตช์แรกเดี๋ยวไว้นึกออกเดี๋ยวบอก
<laughs> ได้ได้ได้เข้าใจ
อืมเขาไปถึงสนามแล้วอะผมอะนี่คืออะไร
นี่ไปจับมือกับเทนฮากเลยใช่ไหมพี่
ปากซอยอยู่เลย
<laughs> จับมือกับเทนฮากเลยใช่ไหมพี่ตอนเอาจริงๆคือตอนเนี้ยเชียร์บอล
อ่า
อึกอักหน่อยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
อืม
อึกอักมันแต่มันก็มีนัดที่แบบเฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วนึกออกปะ
อืม
ชนะลิเวอร์พูลอย่างนี้เป็นต้น
เออไม่ไอชนะไม่เท่าไหร่หรอกเตะเขาตกรอบเนี่ยสะใจกว่า
เออเนี่ยความสุขเดียวของปีนี้ อ่ะ
<laughs> พี่ได้ส่ง
สุด
message ไปหาเพื่อนๆพี่ไหม
เขาปิดมือถือหนีกันไปเลยนะก็คือแบบเลิกเติมเน็ตไปเลย3
<laughs>
วันน่ะคือจนกระทั่งแบบเออเห็นเราไปแบบไปแพ้ในอะไรเงี้ยเขาเพิ่งตื่นอะไรเงี้ยก็
เออ
อ๋อเขาก็เลยทักมา
มี
มาทันที
หาพี่
เอออะไรเงี้ย
เลย
ทำไมเพื่อนพี่เป็นคนอย่างนี้กันวะ
เอ้ยมันก็เจนเนี้ยกันอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเพื่อนพี่เขาหรอกพวกเราก็ไม่ต่างกันหรอก
เฮ้ย ไม่มีเว้ย
ไม่มีเหรอ
อ่า
<laughs> ไม่จริงไม่จริง
อ่ะ
เออ
ถึงตรงนี้แล้วผมถามพี่เลยว่าคิดว่าฟอร์มทีมของปีนี้เป็นยังไงบ้างแล้วพูดกันตรงๆเลยว่ารู้สึกยังไง
<sighs> คือมันอย่างนี้ก่อน
อ่าฮะ
คือเรารู้สึกว่าคือตอนนี้น้องๆน้องๆที่เตะอยู่ในสนามเนี่ยค่อนข้างแบบเออไม่ขาดกำลังใจเนาะเออแรงผลักดันเนี่ยคือจะบอกน้องน้องไม่ได้เดียวดายนะคะเพราะเราก็ไม่มีกำลังใจเหมือนกัน
ครับ อืม
<laughs> ชอบชอบ กูคนดูก็ไม่มีกำลังใจเหมือนกัน
เราก็ไม่มีกำลังใจเหมือนกัน
เออ
นะคะดังนั้นคือจะบอกว่าน้องไม่ได้มีกำลังใจอย่างเดียวดายนะคะเพราะว่าเราก็เดียวดายไปด้วยกันนะคะ
อืม
ถูก
ก็คือ
งั้นปีนี้ก็ไม่ไหว
เออ
เออก็ไม่ได้ต่างหรอกจะ8จะ9จะ10ไม่ได้ต่าง
อืม
ไม่ได้ privilege อะไรแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็รู้ว่ามูลค่าของสโมสรก็ยังเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
อืม
<laughs> ยังขิงได้อยู่นะ <laughs> ยังขิงได้อยู่
เออ ขิงอะไร ยาสวย
เออ
ย่าสวยปีไหนย่าสวยแล้วก็ขิง
เอออารมณ์นั้นอะ
ไอ้
ย่าสวย
ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เกรเซอร์มาเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
จากที่ผมหาข้อมูลนะ
อืม
มูลค่าทางการตลาดของแมนยูเนี่ยมันสูงมากแล้วก็มีการใช้พวกแบรนด์ใช้พวก
อืม
ค่าลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยในหลายๆผลิตภัณฑ์
อืม
นั้นเนี่ย volume ของรายได้เนี่ยมันสูงขยายตัวแบบ10เท่าเลยหลายเท่ามากอะตั้งแต่ยุคเกรเซอร์เข้ามาก็โอเคแหละแต่พอหมดเซอร์ไปปุ๊บเนี่ยไอ้มูลค่าการตลาดเนี่ยสูงขึ้นก็จริงแต่มูลค่าในสนามเนี่ย
อืม อ่า อืม อืม มันลง
<laughs> มันลงต่ำลงมากแล้วก็
หุ้นมันดิ่งลง
ใช่ดังนั้นเนี่ยคือผมถามแบบในมุม
อืม
management แล้วกันทั้งทีมเนี่ยพี่จะเอาออกหมดเลยไหม
โอ้ทั้งทีมเอาออกหมดเลยไหม
พี่จะปลดหมดเลยไหมทั้ง11คนตัวจริงปัจจุบันเนี่ยหรือพี่จะเก็บไว้สักคนสองคนพี่อยากเก็บไว้ใครไว้
ไม่นะ ก็ ที่น่าเก็บก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่าคืออย่างถามว่าอย่างแบบคือมันผีเข้าผีออกสม
อืม
เป็นผี
เป็นผีอะ
จริง
<laughs> นึกออกปะ
<laughs> เออ
อ่า
เออคือวันผีเข้าเอ้าก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคือวันผีออกก็อยากจะแบบเออ
เออ ทิ้งกันไปซะดื้อๆ
เออคือพี่เนี่ยมันจะมีอาถรรพ์อยู่ว่าคือพอเราใส่เสื้อซื้อเสื้อฤดูกาลเนาะ
อันนี้พี่มูแล้วล่ะ
อ่าฮะ
อ่า <laughs> คือว่าเราใส่เสื้อฤดูกาลแบบเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนทักมาว่าปีเนี้ยข้างหลังมันชื่อใคร
เออครับ
<laughs> เออ
เอ ใส่ชื่อใครคนนั้นออก
เอาจริงป่ะ
เออใส่ชื่อใครคนนั้นออก
ไอ้ปีนี้ใส่ชื่อใครซันโชอ่ะ
ปีนี้
เอ้ยไม่บอก
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวรอว่าตำนานมันจะเป็นจริงหรือเปล่าไปหมดอะโดนันโดเอ้ยอะไรเอ้ยไปหมดแล้วไม่เหลือละ
อ๋อ
อืม
โอ้
เออมันก็เลยแบบไม่ค่อยดีอะ
เอ้ย คราวหน้า นี่ถ้าพี่นิกเขาซื้อเสื้ออะไรคุณอย่าลืมไปสืบนะ
อ่าฮะ
จริงๆตอนต้นฤดูกาลมีคนบอกว่าเอ้ยเอาแม็กไกวใส่ข้างหลังหน่อยดิอ้าวแต่ตอนนี้เขาดีนะเออว่าไม่ได้เกือบ
เออ เอ อ
ว่าไม่ได้
ไปแล้วเออดีนะไม่ใส่
ว่าไม่ได้
เออ
<laughs> ไม่ได้แปะลงไป
<laughs> ถ้าไม่ใส่นี่พี่ได้แบบกองหลังเป็นจอห์นนี่อีแวน คาเซมิโร่
เออ
<laughs> ล่าสุดคาเซมิโร่นี่คือ <laughs> คุณเป็นไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> คุณเป็นไรอ่ะเออน่าสงสารเนาะอ่ะพี่นิกอยากฝากอะไรให้แฟนบอลปัจจุบันหน่อยว่าเออถมถุยกันเถอะน้องๆอย่าไปเก็บงำไว้เลยอย่างนี้ไหม
ไม่ไหวแล้ว อ่ะ
ก็จะบอกว่าให้มีน้ำใจต่อกันนะคะ
<laughs> อ๋อ
อ่ะ
คือ
ดูแลกันบ้าง
ดูแลกันบ้างนะคะก็คือดูแลหัวใจกันบ้างนะคะแล้วก็
เออ <laughs> หัวใจพวกกูเลย
เอาแค่ว่านี่ตอนพี่เลือกตั้งอะ
หัวใจคนดู เออ
เพิ่งผ่าน70มาเลยเบอร์7
อ๋อ
อย่าบอกนะโดนล้อด้วยเหรอ
โอ้โหใช้ชีวิตอยู่ยังไงแล้วคือ
คนในทีมล้อคนใน Facebook นี่คือรู้เลย
โอ้โหย
ยับยับ
เพื่อนๆ
น่ากลัว
ยับ
เฮ้ยเฮ้ย
มากเลยอ่ะ
สอบว่าที่สสเบอร์ 7 70
เบอร์ 7อะไรอย่างเงี้ย 70แล้วบ้านไหนคือแปะ you will never walk alone อย่างเงี้ยแล้วคือแบบโอ้ยขอคะแนนด้วยนะคะอย่างเงี้ยคือเราเนี่ยปะ
เออ
<laughs> เออ
ก็คือก็อ่ะ
เออ
อะไรขำๆบางทีเขาเห็นเบอร์7เขาก็ขำแล้วช่วงนั้นคือมัน
ใจกว้างกันนิดนึง
คนจำได้แหละอ้าวไม่
อืม
เออ
เห็นใครพูดถึงเราเตะตกรอบ FA ครับบ้าง
โอ้ มันไม่รุนแรงไงพี่
ทำไม คือถามว่า
อ่าฮะ
คือมันก็มีกำลังใจขึ้นมาแหละหนูปะนัดนั้นน่ะมันก็คือปิดฤดูกาลไปเลยปิดทุกอย่างไปเลยไม่ต้องแข่งกันแล้ว
อ่าฮะ ใช่
ไม่ต้องแข่งแล้วเหลือ
ปิด
FA ครับอีกอันหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวรอลุ้น
ใช่แล้วก็คือถามว่านัดเซมิอะคือมันแย่มันชนะแต่มันก็ feel แย่นึกออกปะว่าคือ
อ๋อ ที่พี่ชนะแมนซิตี้เข้ามาใช่ไหมโคเวนที่
เนาะ
เสื้อสีเดียวกันแค่นั้นเอง
<laughs> เออ
แต่สภาพแต่ทีมเนี่ยนักเตะขอโทษนะ
นึกออกปะ
โอ้โห
feel อะนึกออกมาต่อให้ชนะคือไปชนะลูกโทษมามันไม่
อืม
joy อะ
ไม่เลย
แต่แอนโทนีเขาจอยนะแอนโทนีเขาจอย
มันไม่ joy อะ
ก็ปล่อยเขาจอยไปแต่ประเด็นคือภาพรวมทีมมันไม่ได้
<laughs>
มันไม่ได
อ่ะค้ราวนี้เรียกได้ว่าเราเข้าสู่ยุคของผู้บริหารถามว่าเกลเซอร์หายไปยังไม่หายหรอกแต่อย่างน้อยเขาก็
ยังไม่หาย
take ในมุมของฟุตบอล direction ให้กับทางเซอร์จิมแล้ว
เซอร์จิมอ่ะคราวนี้อันนี้ผมว่าเทนฮากไม่รอดแน่พี่อยากได้ใคร
อ่ะ
โห
พี่แจ้ไหมพี่แจ้ไหมอันเชไหม
พี่แจ้ไม่มาหรอก
อ๋อเหรอ
โอ้โห แล้วเดี๋ยวปีหน้าเป้ไปอีกโอ้โหพี่แจ้
อ่า
เดี๋ยวย้ายโค้ชเชไปเลยข้ามสายไปเลย
สนุกเลย
โค้ชเชอันเชไม่ได้ขอโค้ชเชแล้วกัน
ขอโค้ชเชแทนแต่
พี่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ได้ พี่อยาก
เงื้อเท้ารอเลย
แกก็ไปทำแชมป์โลกตั้งเยอะตั้งหลายคน
พี่มีแบบในใจไหมอยากได้ใครไหม
อ่า
โอ้ยคือแต่ว่ามันก็สองจิตสองใจเนาะว่าคือเรา
ครับ
เออ
ก็แทบจะให้โอกาสนะเทนหาแกปีเดียวเอง
อืมอืม
อือฮึ
ก็คือถ้าแกแบบจับพลัดจับผลูแกได้
อืม
FA ครับขึ้นมา
อ่าฮะ
อืม
ผีเข้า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 เนี่ย
จังหวะผีเข้า
<laughs> เข้าหลายๆตัวเลยนะ
เข้าหลายตัวเลยนะ
บัวเข้าตัวเดียว ผีเข้าเข้าเข้าเนี่ยแล้วได้ขึ้นมาก็อาจจะเป็นโอกาสของแกก็ได้
เออ
อ่
อืม
นะมูเเรายังให้โอกาสตั้งเท่าไหร่3
า
ปี
ใช่
เออ3 ปี
เราก็ยังให้ก่อนที่เราจะไล่ไปในปีสุดท้ายนะก็ไล่ทุกปีแหละไม่ไปใช่
นี่เห็นไหม เนี่ยพี่นิกเขามีไอเดียแบบผู้บริหารได้ไหม
ครับ
คือต้องบอกว่าคือถ้าเขา achieve สักเป้าหนึ่งอะมันก็มีโอกาส
เออ
คือมันอาจจะบริหารยากกว่า
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลตรงที่คือทุกคนทำธุรกิจเดียวกันแบบ same target คือหมาย
อืมอืม
ครับ
ถึงว่าคืออย่างโรงพยาบาลมันยังหลากหลายเนาะว่าแบบคนนี้ตั้งเป้ากลุ่มต่างชาติคนนี้ข้างคนรวยนี่คนจนคือมันไม่มี
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
ทุกคน
same target มีแชมป์
เหมือนกัน
อืม
อยากได้นักเตะที่เก่งที่สุด
อืม
อ่าฮะ
นั่นก็คือทุกคนก็อยากจะ buy คนเดียวกันอะ
อืมอืมอืม
ดังนั้นก็คือดังนั้นมันก็เลยค่อนข้างยากที่จะต้องมาจัดทัพทีมอะ
อ่า ครับ อืม
เพื่อให้ได้ทีมที่ดีที่สุดก็คือพอจัดทัพมาได้บางคนก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยบางคนเทนฮากแฮชแท็กเอ้ยบางทีฉันอาจจะลองจับคนที่อยู่ซ้ายมาอยู่ขวาดูบ้างฉันลองจัด
อืม อืมอืมอืม
อืม
สูตรของตัวเองดูซิว่าเฮ้ยมันอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพของนักเตะขึ้นมาก็ได้แล้วผ่าน
อืมอืม
ครับ
ไปหนึ่งปีรู้แล้วว่าไม่ได้
ไม่ได้ เป็นความเศร้า
มันอาจจะทดลองนานเกินไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ด้วยนักเตะเจ็บด้วยเหมือนที่เรารู้ว่าเจ็บเจ็บหมดอะ
อืม ครับ
เจ็บเยอะมากเจ็บเยอะมากแล้วเอาทีมแพ้ไปจากทีมที่ดีที่สุดด้วยนะ
ใช่ อืม
เอาไปจากทีมผมด้วยนะอาร์เซนอล
เจ็บ เจ็บจนจะเอาU13 U18 มาเตะ U20 อะไรก็ได้มาเตะหน่อยได้ไหม
เออเหมือนผมวางยาเลยอ่ะคือเขาเอาทีมแพทย์จากอาร์เซนอลไปซึ่งตอนที่อาร์เซนอลเนี่ยแข่งอยู่อ่ะก็เจ็บแบบเนี้ยพี่เจ็บแบบเจ็บกระจุยเลยจนเรียกว่า
อ่า
hospital ban ก็คือนักเตะในโรงพยาบาลเนี่ยเยอะกว่านักเตะในสนาม
อ่าฮะ เออ
และเขาก็เอาหัวหน้าทีมแพทย์จากผมอะไปอยู่แมนยู
อ่
นะ
ปัจจุบันเนี่ยหัวหน้าทีมแพทย์คนเนี้ยก็วางยา
า อ้าว
เจ็บกระจุย
หนักเลย
มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม
สนพี่นิกไม่งั้นผมถามเล่นๆสนใจไปบริหารโรงพยาบาลแมนยูไหมพี่
ได้ไหมอ่ะ
<laughs> เผื่อมันจะดีขึ้น
ไม่ ผมไม่จะถามใหม่อันนี้จริงจังพี่นิกเครือธนบุรีเขามีสปอนเซอร์นักฟุตบอลทีมฟุตบอลนะ
อ่า
ไม่มี
ในไทยลีกอ่ะ
ไม่มีเลย
เคยมี offer ไหมหรือพี่ไม่เคยคิด
ไม่มีนะลองถามมาก็ได้นะ
จริงอ่ะ
ลองถามมาก็ได้
เพราะว่าผมว่าคือปกติเดี๋ยวนี้
แต่ต้องแบบ top tier กันหน่อยนะหมายถึงว่าจะต้องแบบ
เออไม่ใช่ทีมงงๆ
งงง
หมู่บ้านวัดลิงขบอะไรไม่ได้
หมู่บ้าน
เออ
เอ้ย
เพนกวินได้ไหม
ก็คือถ้าเขาเป็นระดับแชมป์อบตก็ว่าอีกเรื่องเลย
<laughs> อ่ะ
อะไรวะเนี่ยอยู่ดีมา
แต่ไม่
ประมาณนี้
ก็มา
เป็นไรเดี๋ยวลองคุยกันได้ก็คือจริงๆแล้วคือเราไม่ได้เป็น
อ่า ครับ
ไม่ได้มี section ที่เป็น specialize ของกีฬาแต่ถามว่า
ครับ
อืม
มี plan ที่จะทำอยู่เหมือนกัน
มีแผนใช่ไหมพี่
อืม
ใช่มีแผนที่มันทำ
ครับ
อืม
ก็เข้ามาคุยได้ค่ะแต่ว่าอื่นๆเราก็ยังไม่มีเรื่องของอย่างสปอร์ตอื่นๆที่เราทำอยู่ค่ะ
ครับ
อื
ครับผมอ่ะ
มอ่ะ
สุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้ว
เอ้ยคุณจะถามอะไรเยอะแยะ
ปีหน้าคาดหวังอะไร
แชมป์ดิ
อ่ะในเมื่อตอนนี้อ่ะมีเซอร์จิมเข้ามาแล้วตอนเนี้ยหลังบ้านอ่ะหลายๆอย่างมันเหมือนมันมีการปรับทิศปรับทางเนาะพี่โอเคผมก็คาดหวังว่าคงจะปลดทีมแพทย์นี้ด้วย
เออ เอ อ เฮ้ย
ก็หวัง
นะ
ว่าจะมีการเปลี่ยนทีมแพทย์นะคะแล้วก็ถ้ามีเปลี่ยนผู้จัดการก็โอเค
อ่า ครับ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหมดแล้ว
อืม
Glazer out hashtag Glazer out ไม่ใช่
<laughs> อีนี่บอก
ถ้าไม่ได้เอาไม่
<laughs> ไม่ได้
อ่า
ได้ไม่ได้
ไม่ได้เขาไม่ไป
โอเคก็คือ
เงินเยอะ
เราก็อยากได้ตัวมาเติมแหละ
เออ อืม
เราอยากได้ตัวขยันวิ่งหน่อยเรารู้ถึงน้าลูนหมูลูนที่วิ่งทั้งสนามได้เรารู้
อืม เออ เออ
อืม
ถึงโรนัลโดที่ขยันหาโอกาสอะไรอย่างเอย่างเงี้ยคือเราอยากเห็นอะไรที่มันตื่นเต้นมากกว่านี้
ครับ
เออ
อืม
คือเราอยากเพิ่มกำลังใจให้กับนักเตะเราด้วยคือหลายๆคนมีแววเนาะ
ครับ ใช่ไมนูอย่างงี้
ไมนู
เออแ
เดียโ
เออ
ต่จริง
ล
แมนยูเนี่ยเขาต้องทำสไตล์เชลซี
อ่ะฮะ ยังไง
ขายทิ้งเกลี้ยงเลยแล้วซื้อตัวใหม่
เออได้เหรอ
<laughs> เชลซีทำมาแล้วพี่
ถ้ามันไม่ติดเรื่องกฎการเงินนะ
ไม่เอาพูดอย่างนี้ก่อนคือถ้าทำอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าคนจะอยากมาอยู่หรือเปล่าเขาจะดูจากผลงานฤดูกาลที่แล้ว
เออ ใช่
คือถ้าคุณจบ8
ปัญหาอยู่ตรงนี้
9 10แบบไม่มีใครอยากย้ายมาหรอก
เออ เออ ไอ้ข่าวที่เขาบอกว่าเออไอ้ข่าวที่เขาบอกว่าเขาอาจจะเอานักเตะออกไปประมาณ12
ใช่ใช่ปะ
13คนผมพูดได้เลยว่าแม่งไม่มีทางไปได้ไม่มีทางเลย
ไม่เป็นไร ไอ้ที่จะเอาออกไปนี่ก็อยู่ในโรงพยาบาลไปแล้วครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
ใช
<laughs>
อะนะ
่
มึงออกอยู่แล้ว <laughs> มึงออกอยู่แล้ว
เออมันออกอยู่แล้วว่าก็เติมมาเหอะอะไรอย่างเงี้ย
จ่ายตังค์ฟรีเฉยๆอ่ะ
อ่ะ
อย่างโอนาน่าเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนผีเข้าผีออกเลยอะ
อืม
ผี
เฮ้ยแต่ตูดเขาใหญ่นะพี่
อ่ะ
เออผีเข้าครึ่งแรกผี
เขาเซ็กซี่นะ
มันไม่เกี่ยว
เข้าครึ่งแรกผีออกครึ่งหลังเนี้ยก็มีอะนึกออกป่ะว่าคือมันก็เลยแบบเออมันไม่ได้เหมือนหน้าฟานไม่เหมือน
อ๋อมี
DKR ที่เราเคยแบบฝากชีวิตไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เข้าใจแต่ถ้าเกิดในกรณีของโอนาน่าผมเองอ่ะยังมองว่าต้องให้เขาอีกปีหนึ่ง
เออ
ก็ต้อง
อ่ะ
เออ
ให้แหละ
ผมอันนี้ผมพูดแบบบริสุทธิ์ใจเลยคือ
ถ้าคุณไม่บริสุทธิ์ใจคืออะไร
ใครจะออกไปใครจะออกไปไม่รู้แต่โอนาน่าเนี่ยก็คงต้องเก็บเอาไว้
save
เซฟ
เพราะว่า
#save โอนาน่า
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเปิดบอลดี
เออ
โอเคช่วงนี้อาจจะเพี้ยนหน่อยแต่
เออ เออเออ
ช่วงหนึ่งกับเปิดบอลดีจริง
ก็ผีเข้าผีออกอยู่นั่น
เป็น ผีเข้าผีออกเป็นเรานะเราเอาเปิดบอลดีนะเอาไปครึ่งสนามเลย
นั่นแหละ อ่ะ อ่ะ เออ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมให้เล่นเป็น outfield เลยว่างั้น
<laughs> เอ้าขอโทษครับเดวิดลายาผมเล่น
อะไรวะ
outfield
เออวะแม่งลืมไป
เดวิดลายาผมครึ่งสนามเลยเล่นเป็นกองหลังเลยโอ้โหอ่ะมาประมาณนี้นะพี่นิกรบกวนเวลามากมายแล้วขอขอบคุณสำหรับพี่นิกอีกทีนะครับสำหรับเทปสนุกสนุกทั้ง2เทปเลยวัน
นะ อ่ะโอเคครับ ครับ นะครับ ครับ
ค่ะ
นี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ NerddoTube นะครับอย่าลืมติดตามกันนะฮะเราก็จะมีคอนเทนต์สนุกสนุกดีๆแล้วก็มีสาระแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะทั้ง
ครับ ครับ
Facebook ทั้ง YouTube
แต่ก็อย่าคาดหวังว่าจะสาระตลอดเวลาขนาดนั้น
เฮ้ย
<laughs>
เทปพี่นิกเทปเดียวนี้
มีสนุกสนุกบ้าง
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ได้บอกว่าไร้
เออ
เออ
สาระ
โห
มีสนุกบ้าง
เทปพี่นิกเทปเดียวนี้คือพัฒนากระทรวงสาธารณสุขเลย
เออ โอ้สุดๆใครยังไม่ดูกลับไปดูนะ
ข้ามไปข้ามมานะคะอย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากให้กำลังใจแมนยูด้วยค่ะไม่รอดปีนี้ก็ปีหน้าเจอกัน
ไม่
เดี๋ยวทับ
<laughs> ถ้าปีหน้าไม่รอดก็ปีต่อไป
ปีนี้ทับผมไปก่อนปีหน้า
แล้วก็ปีนี้ก็ขอให้กำลังใจทีมอาร์เซนอลนะคะ
เจอกัน
<laughs> โอเควันนี้เราก่อนพบใหม่ก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
พี่นิดด้วยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเค